ฉีกทุกกฎเปปเปอร์รัฐศาสตร์ควงว่าที่เจ้าสาวเล่นโยคะท่ายากถ่ายภาพพรีเวดดิ้งสุดหวาน ดราม่าไม่จบฟ้าใสปวีณสุดาจ่อฟ้องคนปล่อยข่าวเท็จ ด้านปุ้ย TPN แจงละเอียดที่มาปัญหาสัญญาศาลพิพากษาจำคุกปุ๊กกี้ปริศนาและพวกคนละ 38 ปี 9 เดือน ปรับ 1.8 ล้านบาท คดียาเสพติดฟอกเงิน ติดตามพร้อมข่าวอื่นๆได้กับพิธีกรลูกแก้วกรกมลได้ในรีวิวบันเทิงทูไนท์วันนี้จ้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รีวิวบันเทิงทูไนท์นะคะคืนนี้พบกับลูกแก้วกรกมลค่ะเริ่มต้นคืนนี้นะคะกับกรณีที่ศาลพิพากษาสั่งจำคุกปุ๊กกี้ปริศนาและพวกคนละ 38 ปี 9 เดือนนะคะพร้อมปรับ 1.8 ล้านบาทในคดียาเสพติดและการฟอกเงินค่ะ วันนี้ศาลได้นัดฟังคำพิพากษาคดีค้ายาเสพติดนะคะที่พนักงานอัยการคดีค้ายาเสพติด 10 เป็นโจทก์ฟ้องนายหงเจิ้งอี้ชาวไต้หวันจำเลยที่ 1 นายชลวิทย์คีตะตระกูลนะคะสามีของปุ๊กกี้จำเลยที่ 2 และนางสาวปริศนาพรายแสงหรือปุ๊กกี้อดีตนักร้องชื่อดังยุค 90 จำเลยที่ 3 ในความผิดฐานสมคบกันตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดและความผิดเกี่ยวกับการฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินร่วมกันมียาไอซ์ยาบ้ายาอีเคตามีนซึ่งเป็นยาเสพติดให้โทษประเภท 1 2 และ 4 ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายค่ะ โดยคดีนี้นะคะโจทก์ฟ้องว่าจำเลยได้ร่วมกันวางแผนแบ่งหน้าที่กันในการเป็นผู้จัดหาครอบครองเก็บรักษายาเสพติดให้โทษลำเลียงยาเสพติดให้โทษเป็นเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดตลอดจนการฟอกเงินจากการซื้อขายยาเสพติดโดยมีนายหวังหญิงซินพวกของจำเลยที่ยังหลบหนีอยู่ทำหน้าที่เป็นผู้สั่งการในการลำเลียงยาเสพติดเพื่อส่งไปประเทศจีนและไต้หวันโดยปุ๊กกี้และสามีมีหน้าที่จัดหาและลำเลียงยาเสพติดไปไว้ที่บ้านพักย่านรามอินทราจนกระทั่งตำรวจขยายผลบุกเข้าจับกุมเมื่อวันที่ 17 มิถุนายนปีที่แล้วค่ะ เบื้องต้นนะคะจำเลยทั้ง 3 ให้การรับสารภาพและการกระทำของจำเลยเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันให้ลงโทษทุกกรรมโดยจำคุกจำเลยที่ 1นายหวังหญิงซินจำนวน 25 ปีปรับ 2,500,000 บาทจำคุกจำเลยที่ 2 และ 3 สามีของปุ๊กกี้และปุ๊กกี้ตลอดชีวิตและปรับ 3,600,000 บาทแต่จำเลยให้การเป็นประโยชน์ลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงเหลือจำคุกจำเลยที่ 1 จำนวน 12 ปี 6 เดือนปรับ 1,250,000 บาทและลดโทษจำเลยที่ 2 และ 3 คงเหลือจำคุก 38 ปี 9 เดือนปรับอีก 1,800,000 บาทค่ะ และมาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวดราม่าในเวทีนางงามนะคะกับ Miss Universe Thailand ที่การประกวดจบไปแล้วแต่ว่าดราม่ายังไม่จบค่ะกับประเด็นของน้องฟ้าใสปวีณสุดานะคะ Miss Universe Thailand ปี 2019 นั่นเองค่ะ ถึงแม้จะหมดวาระในการดำรงตำแหน่งไปแล้วนะคะสำหรับน้องฟ้าใส ปวีณสุดา ดรูอิน Miss Universe Thailand 2019 ค่ะ แต่ก็ยังไม่วายมีดราม่าเกิดขึ้น เกี่ยวกับเรื่องการไม่เซ็นสัญญากับทางกองประกวด จนทำให้ไม่ได้ของรางวัลค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ คุณปุ้ยปิยาพรผู้ถือลิขสิทธิ์ Miss Universe Thailand พร้อมด้วยที่ปรึกษาด้านกฎหมาย ก็ได้ออกมาชี้แจงถึงรายละเอียดทั้งหมดค่ะ โดยไล่ไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันประกวดแบบละเอียดยิบ ซึ่งใจความสำคัญเล่าถึงพฤติกรรมของฟ้าใสที่มีท่าทีบ่ายเบี่ยงไม่เซ็นสัญญากับทางกองประกวด โดยให้เหตุผลว่าขอโฟกัสที่การทำหน้าที่ตัวแทนสาวไทยก่อนนะคะ รวมถึงมีการบอกว่าคุณแม่ของน้องฟ้าใสได้ขอเข้ามาดูสัญญา แต่สุดท้ายก็โบยให้ฟ้าใสเป็นคนดูรายละเอียดด้วยตัวเองค่ะ และหลังจากนั้นทางกองก็พยายามเรียกให้ฟ้าใสมาเซ็นสัญญาแต่เธอกลับเพิกเฉย จนกระทั่งฟ้าใสได้เข้ามาพบกับกองประกวด พร้อมผู้ใหญ่และทนายความ เพื่อเจรจา แต่ตกลงกันไม่ได้ ทางฟ้าใสจึงขอไม่เข้าร่วมทำสัญญากับทางกอง ก่อนจะบอกว่าที่ผ่านมาทางกองไม่ได้เป็นฝ่ายแก้ไขสัญญานะคะ แต่ทั้งหมดเป็นการขอแก้ไขจากฟ้าใสเองค่ะและสุดท้ายคุณปุ้ยก็อนุญาตให้ฟ้าใสเปิดเผยรายละเอียดสัญญาได้ โดยจะไม่คิดเอาความกับฟ้าใสเพราะอยากจะจบกันด้วยดี แต่จะขอเอาเรื่องกับคนที่ทำให้กองประกวดเสื่อมเสียค่ะ ขณะที่ฝั่งฟ้าใสก็โพสต์ Facebook นะคะ เตือนผู้ใช้ Facebook ที่โพสต์กุข่าวขึ้นกุข่าวถึงนางงามคนหนึ่งนะคะ ว่าเป็นนางงามลวงโลก มีพฤติกรรมตื่นสายไม่ดูแลตัวเองไม่คุมน้ำหนัก เลี่ยงเซ็นสัญญากับกองจนเกือบไม่ได้ไปประกวดในเวทีระดับโลกทำเอาผู้ใหญ่วุ่นวายไปหมดซึ่งหลายคนก็มองว่าข้อความดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นการพูดถึงฟ้าใสนะคะ ภายหลังผู้จัดการส่วนตัวของฟ้าใสก็นำข้อความดังกล่าวมาโพสต์ ก่อนที่ฟ้าใสจะแชร์ข้อความนี้ พร้อมกับบอกว่าที่ผ่านมาเวลามีข่าวลือที่ไม่เป็นความจริง แฟนคลับคอยปกป้องเธอมาโดยตลอด แต่ตอนนี้จากนี้ไปเธอจะลุกขึ้นมาปกป้องตัวเองบ้าง เพื่อที่ทุกคนจะได้ทราบความจริง และหากข้อความใดๆที่โพสต์ออกมาแล้วไม่เป็นความจริงทำให้เธอได้รับความเสียหาย เธอจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ และมาต่อกันที่เรื่องราวของน้องบูมสุภาพรนะคะ มีการโพสต์เตือนภัยให้ได้ทราบกันกับกรณีของที่มีลูกค้าหัวหมอเอาแบงค์ปลอมมาซื้อของที่ร้านเธอค่ะ โดยบูมได้โพสต์แชร์เหตุการณ์ลงอินสตาแกรมนะคะ บอกว่าพนักงานที่ร้านขายเกี๊ยวของเธอเนี่ยเจอลูกค้าหัวหมอค่ะ ใช้แบงค์พันปลอมซื้อของ โดยร้านเธอเนี่ยโดนแบงค์พันปลอมไปถึง 3 ใบมูลค่า 3,000 บาท ซึ่งเธอบอกว่าถ้าไม่ได้เอาเงินไปขึ้นธนาคารก็ไม่มีทางรู้ตัวเลยนะคะ เพราะลักษณะมันแทบจะแยกกันไม่ออก นอกจากนี้บูมยังแนะนำเทคนิคในการสังเกตแบงค์ปลอมด้วยว่ารหัสที่ถูกปลอมบ่อยๆเนี่ยก็คือ 3A กับ 6A ค่ะเนื้อของแบงค์จะบางกว่าของจริงนะคะ แล้วก็เล็กกว่า แถบสีทองจะไม่สะท้อนแสง ส่วนเรื่องจริงจะเป็นสีทองทองส่วนแบงค์จริงนะคะ จะเป็นสีทองทองแล้วก็เงาสีรุ้งเป็นวงกลมค่ะ แบงค์ปลอมเนี่ยภาพจะไม่ชัด เลขด้านบนจะไม่ใช่สีแดง ตัวอักษรก็จะไม่คมด้วย ใบหน้าในเงา รูปหน้าจะสั้นและปากจะใหญ่กว่ารูปยิ้มค่ะ เอาเป็นว่ายังไงก็ระมัดระวังตัวกันไว้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมขาโอ้โห สงสารผู้ประกอบการจริงๆ น้องบอกเลยว่ากว่าจะทำขายได้ราคาขนาดนั้นเนี่ยทุกคนเหนื่อยกันมากๆไงก็เห็นใจแม่ค้ากันด้วยนะคะปิดท้ายช่วงนี้กับเรื่องราวของสาวนุ่นศิรพันธ์ค่ะที่ยังคงยึดแนวเดิมเธอยืนยันเลยว่าเธอกับสามีเนี่ยจะไม่มีลูกเด็ดขาดพร้อมบอกว่าตอนนี้เนี่ยมองอนาคตไกลไปถึงการเตรียมบ้านพักคนชราให้ตัวเองแล้วค่ะ โดยนุ่นได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจกับนักข่าวถึงเรื่องราวความรักนะคะหลังแต่งงานกับท็อปพิพัฒน์มาเกือบ5 ปีบอกว่าความผูกพันตอนนี้เหมือนเป็นมิตรที่อยู่ข้างๆกันค่ะส่วนเรื่องการมีลูกยังยึดแนวคิดเดิมก่อนหน้านี้ก็มีไปปรึกษาคุณหมอเรื่องการทำหมันแต่คุณหมอก็พูดติดตลกบอกว่ายังไม่อยากให้ทำนะคะเพราะว่าทั้งสองยังไม่เคยผ่านการมีลูกมาก่อนก่อนจะบอกว่าในอนาคตได้วางแผนไว้ว่าจะไปหาบ้านพักคนชราอยู่เพราะตอนนี้ถึงวัยที่ตัวเองต้องพาคุณพ่อคุณแม่ไปโรงพยาบาลและรู้สึกว่าถ้าถึงเวลาตัวเองเนี่ยต้องไม่มีใครไปส่งแน่ๆเลยเลยอยากจะเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่อำนวยต่อการดูแลสุขภาพสำหรับผู้ไม่มีบุตรค่ะซึ่งก็คิดว่าน่าจะรอให้อายุสัก 55 ปีถึงจะมีการเริ่มหาบ้านและเชื่อว่าพอถึงตอนนั้นเทคโนโลยีการสร้างบ้านผู้สูงอายุก็คงจะดีขึ้นค่ะ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้ามีพรีเวดดิ้งแซ่บๆที่ไม่เหมือนใครแน่นอนของพี่เปปเปอร์รัฐศาสตร์นะคะหรือว่าพี่เปปเปอร์ UHT นั่นเองกับเจ้าสาวบอกเลยว่าโอ้โห สุดยอดนี่เลยเล่นโยคะท่ายากกันเลยค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
เรามาที่นี่เพื่อพิสูจน์ ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ เพราะธรรมชาติ สร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุด และสิ่งที่ดีที่สุด จะอยู่ในที่ที่เหมาะสมที่สุด ถั่งเช่าเวชพงศ์โอสถ ชื่อนี้ที่คุณมั่นใจ
อายุแค่เนี้ยไม่เป็นมะเร็งหรอก
วันนี้ไม่เป็นวันหน้าไม่แน่
พี่โอช่วยผมด้วย
ทำประกัน CI Super Protect
คุ้มครองมะเร็งและโรคสมอง
เบี้ยคงที่ 10 ปี
คุ้มครองจนอายุครบ 90 ปี
CI Super Protect จาก Ocean Life ไทยสมุทร
สนับสนุนโดย Big C
ความสำเร็จไม่มี pattern เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu Mu X. Originality redefined.
เกมแจกรถแจกหนักแจกจริง แจกทียังไม่พอต่อด้วยคันที่สี่
ถูกต้องครับผมโอเค
ใครจะได้เป็นเจ้าของรถคันต่อไป
สตาร์ทฮะ
ห้ามพลาด
ผู้จัดหน่องดึงนายไมายลงซีรีส์ spark ใจนายจอมหยิ่ง งานนี้มีเหวอบอยเจอน้ำตาลในเบื้องหลังสายลับลิปกลอส คุยกับสามพิธีกร น้ำฝน บุช ป๊อปปี้
แซ่บพลาซ่า
ละครตราบฟ้ามีตะวันชวนแฟนละครร่วมสนุก meeting กับนักแสดงเพียงถ่ายภาพตัวเองคู่เพื่อนหรือคู่คนที่คุณรักกับท้องฟ้าหรือพระอาทิตย์ แล้วโพสต์ลงใต้กิจกรรมเพจ CS3 Event Official ภาพใครโดนใจกรรมการที่สุด 20 คู่ จะได้เข้าร่วมกิจกรรมตราบฟ้ามีตะวัน Once Upon a Day ที่เลอบัวแอสเตททาวเวอร์ในวันจันทร์ที่ 30 พฤศจิกายน 2563 ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 25 พฤศจิกายน 2563 สนับสนุนโดย
ไม่รับผิด ให้ฉัน
ผลิตภัณฑ์ซักผ้า Essence ทุกชนิด ซักสะอาด มั่นใจด้วย Anti-Bac ช่วยป้องกันคราบสกปรก ยิ่งซักสะอาด ยิ่งมั่นใจต้อง Essence
จากโสมอเมริกาและสมุนไพรเทียผีเฟงโต ยาเทียผีเฟงโตจิน มีสรรพคุณบรรเทาอาการอ่อนเพลีย ชุ่มคอ เทียผีเฟงโตจินนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยเวชพงศ์โอสถ
ทำไมคนทำประกันไม่ค่อยเป็นมะเร็ง
แต่คนที่ไม่ทำประกัน
ดันเป็นมะเร็ง นี่ถ้าไม่เป็นมะเร็งนะทำไปนานแล้วเนี่ย ทำประกัน CI Super Protect
คุ้มครองมะเร็งและโรคสมอง
เป็นไม่เป็นก็ได้เงินคืน 100% CI Super Protect จาก Ocean Life ไทยสมุทร
ทูไนท์
ประกัน CI Super Protect จาก Ocean Life ไทยสมุทร
ยาเทียบผีเฟ้งโต้จิน นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยเวชพงศ์โอสถ
มาเริ่มต้นข่าวแรกของช่วงนี้นะคะ ด้วยมิติใหม่ในการถ่ายพรีเวดดิ้งค่ะ ของคุณเปเปอร์รัฐศาสตร์นั่นเองนะคะ ที่ควงว่าที่เจ้าสาวเล่นโยคะท่ายากบอกเลยว่าภาพออกมาเก๋มาก ๆ เลยค่ะ หลังจากเปเปอร์รัฐศาสตร์นะคะ หรือว่าเปเปอร์ UHT คุกเข่าขอแต่งงานแฟนสาวน้องทรีมนะคะ แต่งงานไปเมื่อช่วงพฤษภาคมที่ผ่านมา ก่อนจะเฝ้าดูสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 มาพักใหญ่ค่ะจนกระทั่งได้ตกลงว่าจะจัดงานแต่งงานที่บ้านของตัวเองในเร็วๆนี้ ล่าสุดมีการปล่อยภาพพรีเวดดิ้งออกมาให้ได้ชมกันแล้วนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นมิติใหม่ของการถ่ายพรีเวดดิ้งมากๆ เพราะทั้งว่าที่เจ้าสาวและว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ยชวนกันเล่นโยคะท่ายากแบบที่ได้เห็นกันนี้เลยค่ะ เก๋สุด บอกเลยว่าทั้งท่าทางแล้วก็ภาพออกมานะคะ สวยหวานแล้วก็เก๋มากๆเลย โดยเปเปอร์ได้นำเอาภาพชุดนี้มาโพสต์ผ่านทาง Instagram ค่ะ พร้อมแคปชั่นว่า ฝึกฝนมาอย่างหนักหน่วงเพื่อสิ่งนี้ นับว่าเป็นคู่บ่าวสาวที่สวยหล่อแล้วก็strong มากๆจริง ๆ เลยค่ะ มาต่อกันที่เรื่องราวของวงการเพลงกันบ้างนะคะ แฟน ๆ ของ Slot Machine Happy กันได้เลยค่ะ เพราะว่าพวกเขาเตรียมจะปล่อยอัลบั้มเพลงสากลนะคะ กับ Third Eye View ค่ะ ออกมาให้ได้ฟังแบบเต็ม ๆ ในรูปแบบของดิจิตอลอัลบั้มในวันศุกร์นี้แล้วละค่ะ สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะ เมื่อ Slot Machine เตรียมปล่อยอัลบั้มเพลงสากล Third Eye View ค่ะ ออกมาให้แฟนเพลงได้ฟังกันแบบเต็ม ๆ ในรูปแบบดิจิทัลอัลบั้มนะคะ ในวันศุกร์ที่ 6 พฤศจิกายนนี้ค่ะ และ CD Limited Edition Box Set นะคะ ก็ปล่อยออกมาในวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้ด้วยค่ะ พร้อมกันนี้ทางวงก็จะมีกิจกรรมพิเศษ เปิดอัลบั้มนะคะในงาน Slot Machine The Third Eye Opening Experience ค่ะ ซึ่งจัดขึ้นเพียงแค่รอบเดียวในวันเสาร์ที่ 7 พฤศจิกายนนี้เวลาบ่าย 2 โมงนะคะ ที่โรงภาพยนตร์สยามภาวลัยสยามพารากอนค่ะ ซึ่งในงานนี้แฟน ๆ จะได้ฟังเรื่องราว เบื้องหลังการทำงานในอัลบั้ม Third Eye View นะคะ จากทั้ง 3 สมาชิก พร้อมกับชมคลิปนะคะ Live Session 3 เพลงใหม่ที่แรกก่อนใครเลยด้วยค่ะ รวมถึงร่วมชมบันทึกการแสดงสด 10 ปี จันจ้า Virtual Live นะคะ From the Moon บนจอภาพยนตร์อีกด้วย โอ้โห จุใจจริง ๆ เลย แฟน ๆ ที่สนใจจองบัตรกันได้ผ่านทาง 3 ช่องทางนะคะ ทั้งทางแอปพลิเคชัน Major Cineplex ค่ะ แล้วก็ www.majorcineplex.com และเคาน์เตอร์ของ Box Office ในโรงภาพยนตร์ Paragon Cineplex ได้เลยค่ะ และมาถึงข่าวนี้คุณผู้ชม แม่แม่ทั้งหลายหรือบ้านไหนที่มีเด็กเล็กนะคะ บอกเลยว่าเพลงนี้จะต้องติดหูมาก ๆ ก็คือ Baby Shark จึ๊ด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 อันนี้นะคะ คุณผู้ชมบอกเลยว่าเพลงนี้เนี่ยมียอดวิวสูงที่สุดทุบทุกสถิติใน YouTube แล้วค่ะ และมาปิดท้ายกันที่กิจกรรมดีๆ จากชาว Easy FM 105.5 ค่ะผู้ชมค่ะที่จะมาชวนวิ่งในกิจกรรม Easy Running for the Blind 2020 เพื่อผู้พิการทางสายตาค่ะ 3 ดีเจจากคลื่น Easy FM 105.5 นะคะ DJ J DJ Joy และ DJ A ค่ะ ได้มาเชิญชวนแฟน ๆ รีวิวบันเทิงไปร่วมวิ่งด้วยกัน ในงาน Easy Running for the Blind 2020 วิ่งเพื่อให้ยิ่งวิ่งยิ่งมองเห็นนะคะ เพื่อนำรายได้หลังหักค่าใช้จ่าย สมทบทุนมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ช่วยเหลือผู้พิการทางสายตา ในด้านการศึกษาและอุปกรณ์การเรียนนะคะ โดยการวิ่งครั้งนี้เป็นการวิ่งแบบ virtual run ค่ะ ที่ผู้ร่วมงานเนี่ยจะวิ่งที่ไหนเมื่อไหร่ก็ทำได้ เพื่อสะสมการวิ่งระยะการวิ่งนะคะ ตามกำหนดเวลาการจัดงาน เพื่อลุ้นรับของรางวัลมากมายด้วย ไปฟังเสียงของเหล่าดีเจกันหน่อยค่ะ
เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ในปีนี้เราก็ไม่สามารถจัดงานที่ยิ่งใหญ่ได้นะคะ เราก็เลยเปลี่ยนจากงานวิ่งเพื่อรักมาเป็นการวิ่งเพื่อให้แทนนะคะ เพื่อจะช่วยกันบริจาคแล้วก็สมทบทุนนะคะ ช่วยมูลนิธิคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นั่นเองค่ะ กติกาง่ายมาก
ใช่แล้วนะครับ ก็เป็นการวิ่งแบบ virtual run เพราะว่าไม่อยากให้มารวมตัวกันเยอะๆนะครับ ใครที่วิ่งอยู่แล้วเนี่ย คุณสมัครวิ่งได้เลยนะครับ ผ่านเว็บไซต์ race.thai.run นะครับ race.thai แล้วก็ .run นะฮะ เข้าไปส 99 บาท แล้วก็ 699 บาทนะครับในการสมัครเนี่ยคุณก็จะได้ของที่ระลึกนะครับเป็นเสื้อวิ่งแบบนี้นะครับมีผ้าบัฟนะครับรวมถึงหน้ากากนะฮะและถ้าเกิดว่าคุณวิ่งระยะทางขั้นต่ำครบ 10 กิโลเมตรปุ๊บคุณก็จะได้เหรียญในการวิ่งด้วยนะครับว่าคุณเนี่ยวิ่งครบแล้ว
ต้องบอกว่ารางวัลวิ่ง 10 กิโลเมตรเนี่ยมีทั้งโทรศัพท์มือถือ บัตรที่พักหรูๆเยอะมากๆ บัตรรับประทานอาหารครับ แล้วก็มีนาฬิกาสุขภาพด้วย เยอะมาก อยากเห็นรายละเอียดทั้งหมดว่าของรางวัลมีอะไรบ้างแนะนำว่าเข้าเว็บไซต์ของ ECFM เลย easyfm.com ครับ
เข้าไปดูในเว็บไซต์แล้วเชื่อเลยว่าทุกคนอยากจะสมัครวิ่งแน่นอนนะคะ เพราะแต่ละแพ็กเกจที่เรามอบให้คือดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ได้ไปวิ่งออกกำลังกายแล้วคุณยังได้ไปพักผ่อนในที่สวยๆอีกด้วย
ไปร่วมกิจกรรมกันได้เยอะๆเลยนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของรีวิวบันเทิงทูไนท์ค่ะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย